Ikke for meg, ja!
Ha det.
Hva lager du da?
Kan vi gå opp på bibliotek?
Her, her.
Alisa, mamma må.
Hei.
Hei.
Enten aldri. Det er plastikk.
Plastikk?
En pose.
Ta opp en hånd.
Du kan hete Snø. Nei, men kan du kalle han for Ola? Ja. Ola.
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับแม่บังออนม่วนชื่นนอร์เวย์ หิมะโปรยปลายตรงตามสัญญานะคะวันนี้ เป็นธรรมชาติมากเลยเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> มีความสุข เป็นความสุขของเด็กๆนะคะ วันคริสต์มาสแต่หิมะตก
Christmas tree.
ไม่ใช่คริสต์มาส
Ja.
ดำๆนะ แบบว่า คนที่นี่เขาจะแบบว่า
Du kan
ภาวนาให้หิมะตกวันคริสต์มาสนะคะ
Jeg kaller han for Ola
ดูเพื่อนๆปลิวลงมาเหมือนปุยนุ่นเลยค่ะ
Snø.
อืม ดูเฟียงหิมะใส อืม ว้าว
Vi må beskytte
หิมะเขาจะมีหลายรูปแบบนะคะ
Ole Snø.
ทั้งเป็นตกแบบเป็นปุยนุ่น
Wow.
ตกแบบ เป็นปลิวๆอะไรอย่างนี้ ตกแบบเป็นสมูทตี้ เหมือนไอติมปั่น
Kom igjen!
ความสุขของเด็ก
Beskytte slottet mitt!
ๆ อ่ะ อันนี้ก็จะใส่กระโปรงแดงมาปั้นหิมะ อ๋อข้าด้วยเหรอ <laughs> ข้าด้วยเหรอ เพียงหิมะใส่กัน โอ้ ใครได้ของขวัญชิ้นใหญ่ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะแม่บังออนไม่มี เอ่อที่รักไม่มีคนให้ของขวัญนะคะ ได้ของขวัญ เอ่อไม่กี่ชิ้น <laughs> จากเพื่อนๆที่น่ารัก ไม่ได้จากคนรัก เพราะว่าไม่มีใครรัก เด็กๆมีความสุขนะเพื่อนๆตกลงมานิดเดียวก็ยังถือว่าตกนะคะ วาลีโอนชุน เอาหิมะเฟี้ยงกันแล้วก็บอกขอโทษ Men du, gå lenger inn, ikke på gata. Gå lenger inn นะ แม่บอกว่าให้ไปเล่นตรงนู้นที่จอดรถนะคะ ไม่ให้วิ่งข้างถนน รถมาเราไม่เห็นเนาะ เอาโกยใหญ่โกยใหญ่โอ้โหเป็นก้อนเบ้อเร่อเลย สงครามหิมะเลยจ้ะเนี่ยเพื่อนๆน่าสนุกเนาะ Nei, du må være snill. Hva ler du? Hva ler? Hvorfor ler? สงสัยมีไอเดียจะแกล้งแม่เลย แต่ว่ารวมหัวกันพี่น้องมึง บอกว่าไปดิแม่สั่นแล้วเนี่ยได้ยินอยู่ อ้ายอ้ายอ้ายมามามึง เอ้า เขาจะเยอะ นาย คนปั้นก้อนไม่ทันบอกรอก่อน เฮ้ย เพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงจุดบางจุดมีหิมะปกคลุมตรงพื้นดินนะตรงพื้นนี่นะคะแต่ บางจุดไม่ไม่มีหิมะเนาะละลายไปเลย แสดงว่าตรงนั้นนะเขาต่อสายความร้อนนะคะ สายไฟ บนพื้นน่ะมีความอุ่น เพื่อไม่ให้หิมะเกาะ เพื่อให้คนเดินได้เนาะไม่ลื่น เพราะพื้นหินแบบนี้ถ้าถ้าหิมะยังเกาะอยู่ที่พื้นอันตรายมาก แสดงว่าตรงนี้เขาทำพื้นเป็นพื้นความร้อนนะคะ Ikke kald for fingrene din.
Skal prøve å få den. Oi, det føles veldig bra. Ah, nei!
Forsiktig.
Det er glatt.
Bare forsiktig. Au, ikke slå.
Mamma, se her. Se.
Ja, vent litt.
Mamma, se her. Faktisk, jeg skal kaste snøballer på Vanessa.
Ah. Ok.
Ja! Nei, du må ikke
หนาว เด็กๆเล่นไม่ถอยเลย แม่อยากจะกลับแล้วจ้ะ ไม่ไหวแล้ว มือเย็นเฉียบไปหมดแล้วเพื่อนๆ โอ้ยเด็กนี่อึดจริงๆ
Hvor er
วันนี้ก็ลาไปกับสายโปรยปลายของหิมะนะคะเพื่อนๆ แม่บังอรลาไปก่อนจ้า bye bye happy happy Christmas.